เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 25 ตุลาคม 2566 เราจะมาแจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ชาวไร่อ้อยทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ กับการจดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี 2566 ครั้งที่ 2 นะคะ โดยสามารถยื่นคำขอจดทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน 2566 เว้นวันหยุดราชการนะคะ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาดูหลักเกณฑ์การจดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยประจำปี 2566 ครั้งที่ 2 กันนะคะ โดยคุณสมบัติในการยื่นขอจดทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อยนะคะ 1. ต้องเป็นผู้ปลูกอ้อยในท้องที่ที่กอน.กำหนด 2. มีสัญญาส่งอ้อยให้แก่โรงงาน หรือหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย โดยจะต้องมีแบบสอน.1 โดยขอรับได้จากเจ้าหน้าที่ประจำสถานที่จดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี 2566 ครั้งที่ 2 นะคะ ผู้ประสงค์ยื่นคำขอจดทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อย ให้ใช้แบบสอน.1 พร้อมหลักฐานดังนี้ ก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอ พร้อมสำเนาภาพถ่าย หลักฐานแสดงว่ามีโรงงานรับซื้ออ้อยของผู้ยื่นคำขอเช่น หนังสือรับรองจากหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยของตน หรือหนังสือรับรองของโรงงานที่รับซื้ออ้อย หรือหนังสือรับรองของสถาบันชาวไร่อ้อยตามแบบที่กอ.กำหนดนะคะ เอกสารแสดงสิทธิชอบด้วยกฎหมายในการใช้ประโยชน์ที่ดิน เช่น เอกสารสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ หรือสิทธิครอบครอง สัญญาเช่า สัญญาเช่าซื้อ สัญญาขายฝาก หรือเอกสารอื่นใดที่กอ.เห็นสมควร พร้อมสำเนาภาพถ่ายนะคะ มาดูคุณสมบัติในการยื่นคำขอจดทะเบียนเป็นหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยนะคะ 1. มีสัญญาส่งอ้อยแก่โรงงาน 2. เป็นสมาชิกสถาบันชาวไร่อ้อย 3. มีพื้นที่ใช้ปลูกอ้อยไม่น้อยกว่า 10 ไร่ และต้องรับรองมอบอำนาจจากชาวไร่อ้อยรายอื่น เมื่อรวมพื้นที่ของตนเองแล้วต้องไม่น้อยกว่า 100 ไร่ โดยใช้แบบสอน.1 ซึ่งจะขอรับได้จากเจ้าหน้าที่ประจำสถานที่จดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยประจำปี 2566 ครั้งที่ 2 นะคะ ผู้ประสงค์ยื่นคำขอจดทะเบียนเป็นหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ให้ใช้แบบสอน.1 พร้อมหลักฐานดังนี้ สำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอ พร้อมสำเนาภาพถ่าย สำเนาบัตรประจำตัวชาวไร่อ้อย สำเนาสัญญาของชาวไร่อ้อยที่จะส่งอ้อยผ่านตน ที่ลงนามรับรองความถูกต้อง เอกสารแสดงความเป็นสมาชิกสถาบันชาวไร่อ้อย หนังสือรับรองของโรงงานที่รับซื้ออ้อยนะคะ โดยกำหนดยื่นคำขอจดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย วันที่ 1-30 พฤศจิกายน 2566 เว้นวันหยุดราชการนะคะ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ สถานที่จดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี 2566 ครั้งที่ 2 นะคะ แจ้งค่ะพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อม กับการจดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี 2566 ครั้งที่ 2 นะคะ